ดูแลสุขภาพ PICOALIVE จัดโปรโมชั่นมาให้ติดตามได้เลยค่ะ
ใครกำลังกังวลใจนะคะ เรื่องของกลิ่นอับกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่มีทุกบ้านเพราะอะไรเพราะว่าท่อตันวันนี้นะคะ มีทางออกมาแนะนำให้ขอต้อนรับคุณจีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับครั้งแรกของปีครับเฉพาะแฟนอมรินทร์ครับวันนี้เปิดตัวกับ PICOALIVE วันนี้ครับเรามีปัญหาที่บ้านเรานะครับมักจะมีปัญหาเรื่องท่อตันส่งกลิ่นเหม็นส้วมเต็มส้วมตันนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปัญหาที่จะต้องกำจัดไขมันนะครับถ้าเป็นร้านอาหารก็ปัญหาที่จะต้องให้พนักงานไปตักไขมันมีแมลงสาบแล้วก็โดนลูกค้าร้องเรียนไม่พอยังต้องเดิน
อื ม ค่ะ
โดนเพื่อนบ้าน complain ร้องเรียนด้วยนะครับอันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกที่แก้ยังไงก็แก้ไม่หายนะครับปัญหาส้วมเต็มส้วมตันแก้ได้กลิ่นหายภายในหนึ่งนาทีเพียงแค่ดีดนิ้วนะครับนวัตกรรมของเราเป็นนวัตกรรมจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับซึ่งปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งสิ่งแวดล้อมเพียงแค่ผสมน้ำใช้นะครับเทลงไปเนี่ยก็จะแก้ปัญหาเนี่ย้
อืม อืม โอ
ท่อไขมันอุดตันไม่ต้องทะลวงท่อไม่ต้องเสียเสียค่าจ้างงูเหล็กเนี่ยครับบ่อดักไขมันก็ไม่ต้องตักเลยกลิ่นเหม็นก็ไม่มีส้วมก็ไม่ต้องตักเลยไม่ต้องดูดนะครับทำได้โดยแค่ใช้จุลินทรีย์ผสมน้ำใช้ง่ายนะครับปลอดภัยสัมผัสได้นะครับเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับและที่สำคัญนี่คือรางวัลที่การันตีนะครับเราได้รับรางวัลระดับประเทศเลย
อืม ค่ะ อืม ว้าว
อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเป็นสินค้านวัตกรรมนี่คือตัวผมเองที่ไปรับรางวัลจากท่านดรสุเมธนะครับสินค้า
ค่ะ อ๋อ การันตีเลย
ใช่สินค้าของเราเป็นสินค้าขายดีนะครับใครที่ดูรายการนี้เห็นหน้าผมเป็นประจำก็จะรู้เลยว่าใช้จุลินทรีย์แล้วกำจัดกลิ่นได้ไม่ต้องดูดซ่วมไม่ต้องทะลวงท่อแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้มีโปรพิเศษเลยนะครับเป็นโปรที่สั่งวันนี้ใช้ได้เลยชุดนี้ใช้ได้หนึ่งปีเลยนะครับคุณผู้ชมสั่งวันนี้เจอกับผมอีกทีมกราปีหน้าเพราะนี่คือชุดดูแลบ้านเรือนของคุณที่สุดคุ้มดูแลทั้งเรื่องส้วมดูแลทั้งเรื่องบ่อดักไขมันท่อไขมันต่างๆนะครับแล้วก็ชุดพิเศษเลยนะครับสั่งวันนี้เลยโทรมาเลยนะครับราคาพิเศษเพียง
อืม โอ้โฮ
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทวันนี้พิเศษด้วยนะสั่งหนึ่งซองเอ่อหนึ่งกล่องแถมสองซองและแถมผ้าไมโครไฟเบอร์ต่างหากนะครับโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาไว้ได้เลยนะครับวันนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดเพียงแค่หนึ่งร้อยเซตเท่านั้นนะครับแล้วก็บอกเลยว่าสั่งวันนี้ส่งฟรีด้วยนะครับถึงหน้าบ้านของคุณนะครับอย่าลืมนะครับชุดนี้ดูแลบ้านคุณสั่งวันนี้ใช้ได้หนึ่งปีอีกปีหน้าค่อยมาสั่งอีกทีกับผมนะครับคราวนี้หลายคนถามว่าเอ้ยแล้วไอ้กล่องแบบนี้มันใช้ยังไงไอ้ลูกบอลเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับมีอยู่สิบลูก
อืม อืม ค่ะ
หนึ่งลูกใช้ได้นานหนึ่งเดือนเนี่ยเอาไปวางที่อ่างล้างจานก็จะป้องกันปัญหาเรื่องไอ้ไขมันที่อยู่ในท่อวางในตู้เย็น
อ๋อ
ใส่ทุเรียนเข้าไปสิบลูกปลาสลิดบางบ่อกลิ่นก็ไม่มีวางที่ฝาถังชักโครกกลิ่นเหม็นย้อนท่อก็บอกลาไปเลยนะครับใช้เช็ดถู ล้างล้างเรียกว่าเช็ดถูพื้นทำความสะอาดได้เลยนะครับเอาลูกบอลไปวางไว้ในรถกลิ่นก็ไม่มีกินหมูปิ้งเข้าไปกลิ่นก็มีตู้รองเท้าก็วางเข้าไปเช็ดถูทำความสะอาดได้เลยนะครับที่สำคัญคุณใช้อันนี้ไปนะคุณแม่บ้านชมมาบอกว่าไม่เคยใช้สามีไปตักไขมันไม่เคยใช้สามีไปทะลวงท่อเลยใช้ไปทำงานอย่างอื่นแทนนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
อันนี้บอกเลยว่าสำหรับเนี่ยตัวตัวซองแบบผงนี่นะหนึ่งซองเนี่ยผสมน้ำได้ถึง สองร้อยถึงสี่ร้อย ลิตรใช้อเนกประสงค์เลยครับกลิ่นเหม็นที่ไหนนำไปใช้ที่นั่น ใช้เช็ดถูทำความสะอาดล่องน้ำกัตเตอร์เทลงไปในถังดักไขมันเทลงไปในโถส้วมฉีดท่อแอร์ก็จะไปกำจัดไบโอฟิล์มต่างๆนะครับใช้ง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับถ้าคนไหนใช้แล้วถูกใจก็ซื้อไปใช้ไว้หลายเซตเอาไปไว้กำจัดกลิ่นเอาไว้เอาไปไว้เทกำจัดกลิ่นเหม็นต่างๆทั้งสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นหมาแมวอะไรได้หมดเลยนะครับอันนี้ใช้ดีมากๆแล้วที่สำคัญที่สุดนะคุณผู้ชมผมย้ำนะสินค้าตัวนี้ปลอดภัยไม่ใช่แค่ว่าใช้กับหมากับแมวบ่อปลาคงปลาคาร์ฟที่บ้านมีเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับบ่อปลาคงบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยคุณผู้ชมบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยซื้อเอาไปใช้เยอะมากบ่อแค่นี้ใช้แค่
ค่ะ
สองสาม ซองเองหลายคนถามว่าเอ๊ะคุณจีบ่อบ่อปลาเนี่ยใช้ไปแล้วปลาจะเป็นอะไรไหมจะตายไหมบอกไอ้น้ำเขียวๆแรกอ่ะอยู่นานไปอย่าว่าแต่ปลาเลยเราเข้าไปเราก็ตายเนี่ยผมกินให้ดูเลยการขี้เกียจพูดเยอะว่ามีงานวิจัยปลอดภัยเยอะอันเนี้ยเมื่อกี้เทให้ดูนะชงเมื่อกี้เดินทางมาไกลเหนื่อยหิวน้ำพอดี
โอ้โฮ ค่ะ
ซี อี โอ กินเองรับรองกินแล้วสุขภาพดีเพราะเหมือนเหมือนกับโปรไบโอติกนะฮะ
โอ้ นี่ อ๋อ ปลอดภัยนะคะ ดื่มโชว์ไปเลย
กำลังหิวเมื่อกี้วิ่งมาเข้ารายการเพราะว่าคิดถึงคุณผู้ชมนะฮะปลอดภัยนะครับ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เราใช้กับเลี้ยงนากุ้งเยอะแยะเลยโปรนะสั่งวันนี้หนึ่งกล่องนะครับแถมอีกสองซองแถมผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทจาก สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาทสั่งวันนี้ส่งวันนี้โทรเลยนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หน้าจอโชว์บอกว่าเหลือไม่ถึงยี่สิบเซตแล้วนะครับสั่งวันนี้จัดส่งฟรีอย่าลืมนะครับชุดนี้ดูแลถึงหนึ่งปีคุ้มมากๆเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ
คุ้มมาก
แล้วก็อีกต่างหากเอาหลายคนบอกว่าขอดูรีวิวหน่อยนี่เลยส้วมจากที่กลิ่นย้อนเหม็นต่างๆทำให้สุขภาพบ้านไม่ดีนะครับอันเนี้ยขนาดน้ำบึงใหญ่ๆ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ยังใสได้นับภาษาอะไรกับบ่อเกิดเล็กนิดเดียวนะครับเอาไปใช้เลยครับ
ค่ะ
ชุดนี้เพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทดูแลบ้านเรือนไม่ต้องให้มีกลิ่นแอมโมเนียสุขภาพดีทั้งบ้านเห็นไหมครับเนี่ยถ้าไม่ใช้คุณก็ต้องสูบกลิ่นย้อนท่อเหม็น
อืม อืม
สุขภาพไม่ดีร้านอาหารนี่ก็ต้องทะลวงท่อแบบนี้เปลืองเงินเป็นพันนะครับชุดนี้เฉลี่ยแล้วไม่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 ถึงร้อยบาทนะครับต่อเดือนดังนั้นเอาไปแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นนะครับส้วมเต็มส้วมตันบ่อดักไขมันเต็มนะครับอย่าลืมเวลาเอาไปใช้ดีดนิ้วด้วยนะครับกลิ่นจะได้หายล้อเล่นครับเอาไปใช้ครับสินค้าเป็นที่นิยมนะครับมีร้านค้านำไปใช้มากกว่า
ค่ะ
สามสี่ หมื่นแห่งนะครับเป็นสินค้าที่ขายดีเอาไปใช้กับบ่อปลาคาร์ฟซื้อไปเลยครับสอง เหลือ สิบเจ็ดเซตสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้โห
สั่งวันนี้นะครับศูนย์
ไวมาก
สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือว่าสแกนสแกน คิว อาร์ Code ไว้ได้เลยครับ เพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ชุดนี้ใช้ได้ หนึ่ง ปี คุ้มสุดๆ สั่งวันนี้เจอกับผมอีกทีปีหน้าสำหรับคนรักบ้านเรือนเอาไปใช้เลยนะครับนะครับ
ค่ะโอ้โหคุ้มมากวันนี้
ครับ แล้ว คุ้มมากนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเอาไปใช้ หนึ่ง นาทีกลิ่นหายไม่ใช่ส้วมหายนะครับ กลิ่นหายทันทีดีดนิ้วกลิ่นหายเลยนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ไปได้เลย
ค่ะ ซื้อวันนี้ซื้ออีกทีปีหน้าเพราะว่าใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณจีค่ะ
ขอบคุณครับ
ปลอดภัยขนาดนี้มั่นใจได้รีบโทรสั่งได้เลยนะครับ
ปิดท้ายรายการฝากเอาไว้อีกหนึ่งรายการนะคะ คุณผู้ชมต่อจากข่าวเที่ยงอมรินทร์เลย แม่เมาส์ยังไงไหนเล่าซิแขกรับเชิญคือคุณเบนซ์ปุณยพร เดี๋ยวส่งท้ายด้วยรายการนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนื้อที่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ